สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปการงานการเงินและก็ความรักของชาวราศีกันย์ลัคนากันย์นะคะ ในเดือนกันยายน พ.ศ. 2566 ชาวราศีกันย์คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 นะคะ กันยายน ถึง 16 ตุลาคม อันนี้หมอมินอ่านทางโหราศาสตร์ไทยวันที่นะคะ หมอก็พิมพ์ใต้คลิปนี้แล้วเนาะ ทั้งพูดด้วยนะคะ อธิษฐานให้ดูได้ทางลัคนาเลย ถ้าคุณไปผูกดวงอยู่ลัคนากันย์ก็ดูได้ นะคะ แต่ว่าไม่ว่าจะดูแบบไหนนะคะ อันนี้หมอมินพูดตลอดเลย ดวงที่วางอยู่ตรงนี้นะคะ มันเป็นดวงโดยรวม นะคะ คงไม่ตรงกับทุกคนแน่ๆนะคะ ตรงนี้เนาะ หมอแค่อยากให้คุณดูเป็นแค่แนวทาง เป็นไกด์ไลน์จะดีที่สุดนะคะ ไพ่สามารถถ้าพูดถึงความรักนะ อ่านสลับกันได้ด้วยมารับชมรับฟังกันเลยค่ะ ราศีกันย์ นะคะหมอจะพูดอะไรนะว่า ไพ่ของคุณออกมาในโทนดีมากๆ คุณดูนะคะนางฟ้าเนี่ยหมอไม่รู้ว่า wedding <laughs> โอ้นะคะ ยังไงถ้าคุณได้คบกับใครมา หรือไม่รู้สิ wedding คือการมั่นหมายการแต่งงานหรือการพูดเรื่องอนาคตนะคะ เนี่ยมีคนที่จะคบกับคุณแล้วนะที่เขาไม่ได้คบเล่นๆแล้วกันนะคะ ตรงนี้นะ ขอให้เป็นแบบไพ่แล้วกันเนาะไม่รู้ตรงกับใครบ้าง True Love คุณจะได้เจอความรักแท้นะคะ ถ้าโสดอยู่นะ แต่ไพ่ใบนี้ขึ้นมามีสิ่งเก่าๆจะวนกลับมานะคะ ตรงนี้นะอ่ะมันขึ้นอยู่กับคุณแล้วล่ะคุณจะตัดสินใจยังไง ไพ่ใบแรกของคุณไพ่วิว คือไพ่พลังงานของโชคชะตาพรหมลิขิต นะคะที่ผ่านมาคุณอาจจะคิดว่าไพ่คามาคือไพ่เวรกรรมอะนะกรรมก็คือการกระทำนะคะ ตรงนี้นะไม่มีใครทำให้ เราทำดีไม่ดีเขาก็เช่นกันนะคะ มันจะย้อนสอนหาเราทุกคน ถ้าที่ผ่านมาคุณตกตรงนี้ว่าเอ้ย ถ้าเป็นความรักคุณอาจจะเคยอยู่กับใครเป็นแฟนเป็นครอบครัวแล้ว แต่ความสัมพันธ์มันหนักมันเหนื่อย นะบางคนเป็นปัญหาเรื้อรังนะคะห้าไม้เท้าเนี่ย ปัญหาเดิมๆเรื้อรังที่คุณเป็นกัน มันก็วนก็เวียนอย่างเงี้ยนะคะ ความรักที่ผ่านมาหมอว่าคุณทุกข์ใจมาก คุณอยากได้ความรักที่ให้และหนึ่งเดียวเห็นไหมคะ เนี่ยให้และได้รับพอๆกันเป็นความรักที่ยุติธรรมจัติกเป็นความรักที่แฟร์ตรงนี้ แต่ความรักที่ผ่านมามันน่าจะเหมือนมันเป็นวิบากหรือเปล่าคุณอาจจะคิดทำไมเราทุ่มเทให้ความรักมากมาย ให้ใจให้ความรู้สึกดีๆ ให้ความเมตตากับเขาซื่อสัตย์กับเขาแต่ได้กลับมาคือ อุ๊ยทำไมเราทุกข์ใจ เขาไม่เคยรับรู้ เขาไม่เคยแคร์เรา ความสัมพันธ์นี้หมอมินคุณเห็นคุณพยายามประคับประคองนะคะ ในความสัมพันธ์พยายามปรับแล้วปรับอีก แต่มันไม่ใช่สำหรับเราเลยเราทุกข์มันถึงเวลาบางท่านนะคะ บางท่านมาถึงเวลาที่คุณอยากยุติก็ได้ในความสัมพันธ์นี้ มันเหมือนเราพอแล้วณตรงนี้นะคะ รู้สึกอยากพอ อยากจบ อยากหมดวิบากกรรมเพื่อเริ่มต้นสิ่งใหม่ ทีนี้แต่ถ้าเป็นคนโสดนะคะ ทีนี้หมอพูดถึงคนโสดนะ นะคะคุณมีเรื่องต้องตัดสินใจ บางคนคนเก่านะคะก็อยากเข้ามาคนใหม่ก็มีสำหรับบางคนหมอพูดเลยนะ คุณจะได้เจอใครสักคนที่เป็น นะคะเจ้าหญิงต้องคู่กับเจ้าชายเนาะ Emperor นะคะราชาคู่กับไพ่จักรพรรดินีคุณจะได้เจอใครสักคน Emperor นี่เป็นคน ถ้าเป็นคนไทยก็คือทหารตำรวจนายพลนายพันหรือ เป็นคนที่เป็นเจ้าของกิจการก็ได้นะคะเป็นคนที่ทำงานในองค์กรใหญ่ๆนะคะหรือ Emperor ส่วนใหญ่บางครั้งเป็นต่างชาติต่างอายุต่างศาสนากับเราได้หมอว่าคุณมีโอกาสได้พบเจอคนที่เอ๊ะทำไมคุณอาจจะคิดเอ๊ะกงล้อแห่งโชคชะตาหมุนเข้ามาได้เจอคุณนะคะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณถูกชะตาถูกจริตกับเขามากๆไพ่ใบนี้มันอาจจะหมายถึงสิ่งเก่าๆอาจจะเป็นคู่อดีตชาติก็ได้คนเราเจอกันไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่สิ่งหนึ่งที่หมอต้องบอก นะคะเราต้องเจอคนที่ใช่และในเวลาที่ใช่ ด้วยนะคะตรงนี้นะ ถ้าโสดหมอมินว่าคุณจะได้เจอใครสักคนที่เหมือนโชคชะตานำพามาคุณจะรู้สึกดีคุยกันได้ทุกเรื่องคุยแบบเข้าใจกันนะคะเป็นความรักที่แฟร์ให้ได้รับพอกันไพ่ตรงนี้นะคะเป็นความรักที่คุณเลือกเขาเขาก็เลือกเราเป็นความสามารถที่หนึ่งไม้เท้าคืองอกเงยและงอกงาม หนึ่งไม้เท้าก็จริงนะคะมันผลิใบแล้วออกดอกมีโอกาสพัฒนาคนนี้จะเข้ามาเติมเต็มอบอุ่นในหัวใจเราทำทุกวันให้มันมีค่าเห็นไหมคะ นะศึกษาคุยกันได้ทุกวันเป็นความสัมพันธ์ นะคะที่ศึกษากันไปแต่มีเป้าหมายหมอมินว่าคุณก็คงมีใจให้เขาแหละสองถ้วยไม่ใช่เขามีใจข้างเดียวเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นหนึ่งเดียวที่คุณเคยคิดเคยหวังอยากจะได้แบบนี้สำหรับคนโสดไพ่ออกมาในโทนดี นะคะทีนี้หมอขอดูที่ผ่านมานิดนึงสำหรับคนที่มีประเด็นนะคะ หมอพูดเรื่องงานก่อนนะคะเรื่องงาน อะไรที่ก็ตามที่คุณเคยย่ำแย่มาหมอว่ากงล้อแห่งโชคชะตามันจะเริ่มปรับเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นบางท่านอาจจะได้โยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะคะเช่น ย้ายจากสาขานี้ไปสาขานั้น นะคะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะหรือไม่ก็คือย้ายออกเลยไปเริ่มต้นสิ่งใหม่เลยก็ได้นะคะตรงนี้นะมีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงถามว่าดีขึ้นไหมหมอพูดตามไพ่ของหมอเท่านั้นนะ คะในดวงในดาวของแต่ละคนไม่เหมือนกันแต่ถ้าไพ่นี่มันเป็นรูปไพ่รวมไพ่ออกในโทนที่ดีหมอก็จะอ่านดีนะคะ เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นบางคนอาจจะรองานติดต่อนะคะมีเกี่ยวกับต่างประเทศต่างชาติหรือทำงานอยู่ในสายงานต่างประเทศก็ได้หรือบางคนอาจจะรับราชการรัฐวิสาหกิจก็ได้หรือเริ่มต้นอะไรใหม่ๆธุรกิจเป็นของตัวเองจะมีผู้ที่ช่วยเหลือเกื้อกูลนะคะ support ไม่ว่าจะหุ้นส่วนนะคะตรงนี้คุณพ่อคุณแม่คนรักก็ได้นะคะตรงนี้8เหรียญถามว่า เงินสะพัดไหมมีช่องทางการทำมาหากินหลายทางไหมมี แต่ถ้าบางคนบอกว่าหมอบอกหลายทางแล้วทำไมเรามีทางเดียว ถ้าการเงินเด่นแบบนี้นะไพ่ขึ้นแบบนี้คุณลองดูนะว่าคุณมีความสามารถเรื่องอะไรบ้างมีงานประจำอาจจะมีงานเสริมเพิ่มเติมมีรายได้หลายทางเข้ามาหรือบางคนขายของทางเดียวคุณอาจจะมีช่องทาง นะคะทางออนไลน์บ้างอะไรหลายอย่างที่จะเข้ามานะคะบางคนได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆนะถามว่ารายจ่ายมีไหมหมอก็ต้องตอบว่ามีนะคะตรงนี้บางคนจะมีปัญหานะคะ ในกลุ่มเพื่อนฝูงหรือญาติพี่น้องนะคะตรงนี้ได้ด้วยนะ แต่ไม่เป็นไรค่ะหมอว่าคุณจัดการได้คุณเป็นคนเก่งมีปฏิภาณไหวพริบเป็นคนที่ทำงานละเอียดเป็นคนที่ทำงานรอบคอบนะคะตรงนี้นะ หมอขอดูที่ผ่านมานิดนึงด้านความรัก บางคนอาจจะคุยกับธนูลัคนาธนูราศีเมษลัคนาเมษนะคะตรงนี้นะ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ต่างชาติก็ได้นะคะธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก ธาตุดินกับพฤษภมังกร ห้าเหรียญควีนดาบนะคะ ควีนดาบนี่ธาตุลมตุลกุมเมถุนเนาะห้าไม้เท้าขึ้นมาสองรอบสตาร์กุมลัคนากุมหนึ่งถ้วย เด็กถือดาบ The High Priestess เจ็ดไม้เท้านะคะ คิงถือไม้เท้าเด็กถือเหรียญ ไนท์ถือไม้เท้า ความรักบางท่านนะคะหมอบอกเลยที่ผ่านมาคุณรู้สึก มันน้อยเนื้อต่ำใจเนาะมีความรักเหมือนไม่มีเราคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องไม่ค่อยเข้าใจ นะคะมีทัศนคติอะไรที่ไม่ค่อยตรงกันเลยบางคนนะคะคุยไม่ได้ มันเป็นปัญหาเดิมๆด้วยนะคะคุยถามอะไรแล้วเขาก็ตัดบทมีปัญหาทุกครั้งมันก็เลยกลายเป็นว่าปิดกั้นกันไปมีกำแพงไม่ค่อยอยากคุยนะคะตรงนี้ด้วยหรือบางกรณีถ้าคุณคุยกับใครมานานเขาไม่ชัดเจนดูให้ดีนะคะเขาอาจจะมีคนของเขาหรือเขามีใครไปเรื่อย ไม่ได้ชัดเจนกับเราตรงนี้นะคะไพ่ นะคะคุณรักเขาเนี่ยมันเหมือนมันช่างโดดเดี่ยวมันเหงาอ่ะบางคนก็ไปเจอคนที่เจ้าชู้ The Devil นะคะมังกรลัคนามังกรคนที่เขาไม่ได้มีกับหยุดอยู่กับเราคนเดียวก็ได้นะคะตรงนี้นะ หรือคนของเรานี่แหละค่ะเจ้าชู้มันเป็นปัญหาเดิมๆที่คุณเหนื่อยคุณอยากจะตัดออกไปแล้วนะในความสัมพันธ์นี้ นะบางคนเริ่มอยากจะเททุกสิ่งทุกอย่างเริ่มอยากจะนิ่งและเป็นควีนเหรียญอยู่เงียบๆนิ่งๆทบทวนอะไรไปนะคะอยากจะมีเริ่มต้นใหม่การเริ่มต้นใหม่หมายถึงการอยู่กับตัวเองรักตัวเองมากกว่านะคะ บางคนถูกบล็อกด้วยนะคะคุณบล็อกเขาหรือเขาบล็อกเราหรือไม่ก็บล็อกใจบล็อกความรู้สึกนะคะไม่คุยกัน อ่านไพ่อันนี้หมอไม่รู้ว่าใครอยากรู้อยากเห็นเรื่องของคุณอยู่นะคะหรือคุณไปส่องใคร มาดูปัจจุบันกันบ้างคนที่คุณจะคบคนที่คุณจะคุยคนโสด แล้วก็คนที่มีประเด็นนะคุณนะคะเป็นยังไงบ้างนะราศีกัน โอ้ Wheel of Fortune ขึ้นมา2ใบแล้วนะคะตรงนี้นะ คะ การเจอกันมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญสี่ไม้เท้านะคะ2ถ้วยอะ Magician The Judgment Strength นะคะสิงห์ลัคนาสิงห์ Knight ถือไม้เท้า1ดาบ The Sun 4เหรียญ Hierophant พฤษภลัคนาพฤษภนะคะ The World 6ไม้เท้า The Emperor นะคะ ไพ่ตรงนี้นะสามดาบมาดูกันนะคะรักสามเศร้า นะคะคนที่เจ็บปวดเนาะ คนโสดนะคะหมอมินพูดก่อนนะหนึ่งคนโสดคุณมีเกณฑ์ได้พบคนที่หน้าเด็กหรือคนที่The Sun นี่ให้ความโดดเด่นเรื่องความมีชื่อเสียงก็ได้เขาอาจจะเป็นคนที่โปรไฟล์ดีหน้าตาดีมีชื่อเสียงหรือบางสิ่งที่บางอย่างที่ในสังคมนั้นนะคะมองเข้ามาแล้วเขาโดดเด่น อาจจะเป็นคนต่างชาติได้ด้วยต่างอายุต่างศาสนากับเราหกไม้เท้าเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อยๆคุยเดินหน้ากันไป สี่ไม้เท้านะคะอาจจะเจองานเลี้ยงรุ่นงานแต่งงานสัมมนาได้ด้วยหรือคนที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่าย หมอว่าการคบกับเขามันมี นะคะศึกษากันไปดูกันไปแต่ความสัมพันธ์นี้ มีคนที่อยากมั่นคงกับคุณนะสี่ไม้เท้าคุณเห็นไหม นะคะเป็นการเหมือนซุ่มแต่งงานอะไรพวกนี้นะคะคือพูดเรื่องอนาคตแต่คุณเขาไม่ได้คบคุณเล่นๆนะคะอาจจะเป็น คนที่เดินทางบ่อยหรือเดินทางไกลได้ด้วยหรือคนที่อยู่ไกลนะคะตรงนี้นะสองถ้วยเห็นไหมคะขึ้นมาสองรอบคุณอาจจะมีใจกับเขาเหมือนที่เขารู้สึกดีแหละคุณจะได้ความรักความเมตตาหรือช่วยเหลือเกื้อกูลทางด้านความรู้สึกคำพูดคำจาที่เราไปกันได้นะคะเข้าอกเข้าใจกันดีหมอว่าคนคนนี้คบเป็นคนๆเขาอยากชัดเจนกับคุณนะตรงนี้นะคะ ตรงนี้ คุณจะรู้สึกผูกพันกับคนคนนี้มากๆเลยนะคะเหมือนรู้จักกันมาในชาติปางไหนก็ไม่รู้นะคะ ทีนี้นะคะเป็นคนไกลเป็นคนต่างชาติก็ได้ แต่สำหรับบางคนหมอมินเห็นคุณ move on เป็นวงกลมกับคนเดิมๆคนที่มีประเด็น มันเหมือนคู่บุญคู่กรรมกันที่ตัดไม่ขาดหมอมินว่าเขายังกักความสัมพันธ์คุณไว้อยู่ ยังไม่อยากไปจากคุณนะคะยังกักอยู่ คุณอาจจะเป็นคนที่เป็น Empress ของเขาค่ะเป็นคนที่ดูแลใจใส่ดีมากๆคนที่ ให้เขาได้หลายอย่างหมอว่าเขายังกักอยู่แต่เราอยากจะชัดเจนนะไพ่ใบนี้นะคะทีนี้มันขึ้นอยู่กับคุณแล้วบางคนขอพรสวดมนต์อะไรไว้นะคะอยากได้ความรักที่ดีคุณจะได้พบเจอความรักที่ดีนะคะ สำหรับบางท่านนะคะ หมอขอถอดใจให้สำหรับคนที่มีประเด็นก่อนนะเขาคิดยังไงกับคุณ คนที่มีประเด็นเขาคิดแล้วรู้สึกไงกับราศีกันบ้าง เขาไม่อยากปล่อยคุณไปนะหมอมินว่ามีคนที่อยากกลับเข้ามาในความสัมพันธ์กับคุณอีก6ถ้วยคือคนเก่าๆเนี่ยค่ะอยากมาเดินหน้ากับคุณอีก Temperance นะคะ คนที่ อยากกลับเข้ามาในความสัมพันธ์อาจจะเป็นคนที่แตกต่างคุณหรือคนที่คุณเคยพยายามแล้ว เขาอยากกลับมาปรับเปลี่ยนเขาพินิจพิเคราะห์อะไรบางอย่างนะคะ ในความสัมพันธ์นี้ หมอมินว่ามีคนที่รู้สึกโดดเดี่ยวและเหงาในความสัมพันธ์น้อยใจ นะคะ Strength กระโดดออกมาหมอมินว่า เขาอยากกลับเข้ามาในความสัมพันธ์คุณนะคะ แต่คุณคล้ายๆว่าคุณทนกับคนนี้มาเยอะ คุณน่าจะให้โอกาสเขามาเยอะแล้ว อย่าลืมนะคะ มือที่ผายออกไปแปลว่าเราให้โอกาสเขา การให้โอกาสเขา มันไม่ใช่อย่างเดียวด้วย เราให้โอกาสเราด้วยถูกไหมคะ เพราะเรายังรัก มือที่ถือดาบก็ตัดไป หมออยากจะพูดว่าการให้โอกาสเป็นความรัก ให้โอกาสตัวเองเป็นสิ่งที่ดี นะ แต่คนที่มาขอโอกาสคุณต้องรู้ด้วยว่า นะคะ คุณให้ความสำคัญไหมกับคนที่เขาให้โอกาสเรา ไม่ใช่ให้โอกาสไม่รู้รอบที่เท่าไหร่แล้วนะคะ ตรงนี้เหมือนคนที่เขายังตัดคุณไม่ขาดยังวนยังเวียนเนี่ย อยากกลับมาในความสัมพันธ์ของคุณอีกนะ คนคนนี้นะคะ สี่ไม้เท้า คุณกับเขาอาจจะ คบกันมานานแล้วนะคะ หรือไม่ก็อยู่ด้วยกันเป็นแฟนแล้ว หรือพูดเรื่องอนาคตด้วยกัน เนี่ยนะคะ เนี่ยนะคะ มีคนที่ยังไม่ยอมปล่อยคุณไปนะ ทีนี้มันขึ้นอยู่กับคุณว่าจะเอายังไง เขาก็รู้ว่าคุณใจแข็ง หรือบางคนกลับมาอยากจะมาชัดเจนกับคุณอีกนะคะ ตรงนี้นะ คะ ทีนี้หมอขอสับไพ่ให้คนโสดบ้าง หรือคนที่คุณกำลังคุยอยู่เนี่ยนะคะ เขาคิดยังไงคุณ นะคะ โสดสนิทกับโสดมีคนคุยแต่ว่าเพิ่งคุยกันอย่างนี้ก็ได้นะคะ คนคนนี้เขาคิดว่าคุณ เนี่ยดูนะคะ Judgment ไพ่คามาเดียวกัน เขาคิดว่าคุณคือคนที่ใช่สำหรับเขา เหมือนเขาผูกพันกับคุณมานะคะ ตรงนี้นะ มีคนที่อยากเริ่มต้นคุยกับคุณนะคะ ตรงนี้นะ เริ่มต้นคุยศึกษาสองถ้วยกระโดดออกมา หมอว่าเขารู้สึกดีกับคุณนะคะ ไพ่ตีมาเห็นไหม นะคะ เนี่ยเขาคิดว่าคุณคือคนที่เป็นคนที่ใช่สำหรับเขา เขาคุยแล้วเขาเข้าใจ เขารู้เรื่องนะคะ เนี่ย มีโอกาสที่เขาอยาก take action นะ มีโอกาสที่อยากจะเดินทางมาเจอกันได้ด้วยนะ ไพ่ตรงนี้นะคะ 9ดาบ เขาเครียด คิดเยอะคิดมาก อะไรก็ไม่รู้1เหรียญ นะคะ หมอมินว่า1ดาบคือเขาอาจจะคิดว่า คุณนั่นแหละใช่ที่สุดละตอนนี้นะคะ เขาอยากคุยกับคุณให้เป็นเรื่องเป็นราวก็ได้นะคะ คือคุยคนเดียวอะไรประมาณนี้ เขาบอกว่าคุณเป็นคนเก่งมีความสามารถ นะคะ 1ไม้เท้า 4ไม้เท้า 8ไม้เท้า 2ไม้เท้ารอคุย เขารอคุย รอเคลียร์ รอสื่อสาร รอความชัดเจนอะไรบางอย่าง หรือรอที่จะเจอก็ได้นะคะ หมอมินว่า เนี่ยเขาคิดว่าคุณเป็น Empress ของเขานะคะ ตรงนี้นะ แต่ว่ามีใครบางคนดูดีๆก่อนนะว่า อาจจะมีใครบางคนที่ยังพันธนาการบางอย่างอยู่ หรืออาจจะเป็นคุณก็ได้ที่มีทั้งคนใหม่กับคนเก่านะคะ หรือมีบางอย่างที่พันธนาการ ก็ได้นะคะแห่งจิตใจก็ได้นะ นะคะ เนี่ยค่ะ The Hermit ทีนี้หมอขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์บ้าง ไม่ว่าจะคนที่มีประเด็นหรือคนที่คุณคบคนคุยนะคะ โสดมีเกณฑ์พบคนที่เราเรียนรู้กันไปและศึกษากันไปนะคะ มีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ แต่ถ้าคนมีปัญหาหมอมินว่าเขาไม่อยากปล่อยคุณไป ทีนี้มันขึ้นอยู่กับคุณนะคะ เนี่ยไพ่ตกตำแหน่งตรงนี้หมอว่าคุณมีอะไรที่ต้องตัดสินใจหรือคุณ ถ้าตัดสินใจคุณตัดสินใจด้วยเหตุผล เพราะคุณอยากได้ อะไรที่มันเปลี่ยนแปลงในรูปแบบใหม่ ถ้าสิ่งเดิมแล้วมันไม่ใช่ สมมุติว่าเราอยู่บันไดขั้นแรกเราคงไม่อยากอยู่กับที่นะคะ เหมือนเราทำงานเราคงไม่ได้อยากอยู่นะคะ ขั้นแรกตลอดไปถูกไหมคะ งานเรานะคะ เงินเดือนเราหรืออะไรเราต้องพัฒนา ขึ้นไปเหมือนความรักเช่นกันนะคะ ขอดูนิดนึง เดือนกันยาความรักราศีกันเป็นเช่นไร คุณอยากได้ความรักความอบอุ่นและเติมเต็มนะคะ10เหรียญ มันเหมือนคุณลังเลอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ หรือมีเรื่องต้องตัดสินใจ1ดาบ1เหรียญ หมอมินว่าถ้าคุณคบใครช่วงนี้คุณจะไม่รีบกับความสัมพันธ์ คุณจะรอให้มันแน่ใจมากกว่า นะคะ คุณจะไม่รีบร้อน คุณจะศึกษากันไปถูกแล้วล่ะค่ะ ค่อยๆดู ค่อยๆศึกษากันไปนะคะ ตัดสินใจนะคะ นะให้ดูให้ดีนะคะ คุณมีเหตุผลของคุณ คุณก็มี เอาง่ายๆ คุณก็ช่างเลือกคนหนึ่งนะคะ ไม่ใช่ใครก็ได้ที่จะเข้ามานะคะ8ไม้เท้า 10ถ้วย ไฮโลแฟนต์ หมอมินว่าคุณจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยคัดกรองและ ปกปักรักษานะคะ ใครที่ไม่ใช่ก็ต้องเฟดตัวจากไป นะคะ8เหรียญ ควีนถือเหรียญนะคะ10ไม้เท้า ความรักของคุณมันหมายถึงเรื่อง อันดับรองเลยเนาะ เหมือนคุณโฟกัสแต่เรื่องเงินเรื่องงานนะคะ และแล้ว9เหรียญใต้สำรับ เชื่อไหมคะช่วงนี้คุณเหมือนดูดีขึ้น มั่นใจตัวเองมากขึ้น ถ้าความรักหมอพูดเลยนะว่า โสดมีเกณฑ์คุณจะได้เจอใครสักคนที่ คุยแล้วคุณอยากคุยกับเขาอีก คุยแล้วถูกโฉลก ถูกชะตา คุยแล้วเข้าใจ มันหมายถึงอบอุ่นใจ แต่ความสัมพันธ์นี้นะคะ คุณเห็นไหม ทั้ง9เหรียญ ทั้งไพ่จติก ไพ่1ดาบเนี่ย คุณต้องการอะไรที่มันชัวร์ ถูกไหมคะ ช้าแต่ชัวร์ คำว่าช้าไม่ได้หมายถึง8วัน 10 วัน คุยกันครั้งหนึ่งไม่ใช่นะคะ ช้าคือเราไม่ใจร้อน ไม่รีบด่วน ไม่รีบทุ่มเทนะคะ เราก็คุยกับเขาได้ทุกวัน ดูนิสัยใจคอ ดูความว่าเราเข้ากันได้ไหม ศึกษากันไป แต่มีเป้าหมาย นะ คือการวางอนาคตด้วยกันนั่นแหละค่ะ นะ ไพ่ตรงนี้นะ นะแต่ถ้าคนที่มีประเด็นมีปัญหาหมอบอกเลยว่ามีคนกลับมาขอโอกาสคุณนะกลับมาง้อหรือคุณยังวนเวียนกับสิ่งเก่าๆ แต่ว่ามันขึ้นอยู่กับคุณว่าคุณจะเอายังไงกับความสัมพันธ์ นะคะหมอมินว่าคุณกำลังตัดสินใจบางอย่างถ้าไม่ชัดเจนหมอว่าคุณอยากจะ move ละเพราะว่าคุณไม่อยากอยู่ตรงนี้คุณมีความสุขนะคือเอาง่ายๆคุณมีความมั่นใจมากขึ้นเงินก็มีงานก็มีหน้าที่การงานก็ดี คุณไม่อยากจะไปฟิกเรื่องความรักที่มัน ไปไปกลับๆแล้วมันไม่ชัดเจนอันนี้นะคะมากกว่า ทีนี้หมอขอดูการเงินการงานนะคะ การเงินการงานของราศีกันย์ขนาดพูดเรื่องความรักการเงินการงานยังขึ้นมาดีมากๆเลย เดือนนี้ของราศีกัน The World ใบแรกเลย มีโอกาสได้ทำงานในองค์กรใหญ่ๆองค์กรต่างประเทศก็ได้หรืออะไรที่คุณทำมาแล้วคุณสมบูรณ์แล้วนะคะคุณ complete แล้วคือเอาง่ายๆคุณมีประสบการณ์แล้วหมอว่าคุณเป็นคนเก่งมีความสามารถ นะคะ The Empress นะคะตรงนี้นะประสบความสำเร็จนะคะด้วยตัวคุณเองหมอไม่รู้ว่าทำไม ถ้าคุณไม่ได้เดินทางไกลแปลว่ามีคนเดินทางไกลนะคะมาเจอคุณอาจจะได้เดินทางต่างประเทศต่างชาติหรือบางคนได้เริ่มต้นงานต่างประเทศก็ได้นะคะ The World กับ Chariot ขึ้นมา7เหรียญคุณรออะไรอยู่มีเกณฑ์ที่สิ่งที่คุณทำจะประสบความสำเร็จได้เงินก้อน นะคะขึ้นมานะคะ The Sun มีผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเรื่องเงินเดือนหรือไม่ก็สมัครงานแล้วมีโอกาสได้งานถ้าท่านไหนที่คิดว่าสมัครแล้วได้งานแล้วนะทำอยู่รอผ่านโปรก็มีโอกาส นะคะโดดเด่นมากเลยนะคะตรงนี้นะดาวอาทิตย์เด่นได้เงินก้อนมีโอกาสได้มีรถก็ได้บางท่านนะคะหรือ อะไรก็ตามที่คุณรอคอยหมอพูดเลยที่คุณทำมา มีโอกาสประสบความสำเร็จอย่างสูงมากๆนะคะจติกมีโอกาสได้ผลงาน นะคะได้รับความยุติธรรมนะในสิ่งที่คุณทำคุณเป็นคนทำงานละเอียดนะราศีกันเก่งมีความสามารถมีโชคลาภด้วยเนี่ยหรือมีฐานทางการเงิน นะงานที่คุณทำต่อยอดให้กับตัวเองนะคะมีคนช่วยเหลือการเงินการทองได้ด้วยช่วงนี้ นะคะ ได้เปลี่ยนแปลงมันชัดมากโดดเด่นเรื่องความเปลี่ยนแปลงแล้วสิ่ง แล้วมันดีนะคะและมันใช่ นะคะตรงนี้นะมีคนที่ช่วยเหลืออุปถัมภ์ มีโอกาสได้ทำโปรเจกต์อะไรใหม่ๆนะคะตรงนี้นะหนึ่งไม้เท้าได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆจริงๆด้วยนะคะ เป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดีของชาวราศีกันอะไรที่คุณลังเลอยู่นะคะคุณอาจจะลังเลไม่แน่ใจบางสิ่งบางอย่างหมอมินว่าลองไหว้พระสวดมนต์นะคะดูนะ ขอให้คุณได้พบเจอแต่สิ่งดีๆแล้วหมอไม่ได้บอกอ๋อต้องไปสวดมนต์ไหว้พระหรอหมอไม่ใช่อย่างนั้นนะคะคือแล้วหมอก็จะพูดต่อว่า อันนี้นะคะหมอเชื่อว่าชาวราศีกันเป็นคนเก่งมีความสามารถ นะคะ เนี่ยคุณต่อยอดให้กับตัวเองได้มั่นใจในตัวเองก่อนนะคะตรงนี้นะหมอว่าการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างมันอาจจะนำโอกาสดีไหมคุณ นะลองมูดูนะหมอเห็นมีองค์พระพิฆเนศที่ขึ้นมาพระแม่ลักษมีก็ขึ้นมานะคะตรงนี้ด้วยแล้วพระพุทธเจ้าเราก็สมควรอย่างยิ่งที่เราต้องไหว้ก่อนอยู่แล้วนะคะตรงนี้แล้วงานที่คุณทำคุณประสบความสำเร็จเพราะคุณต่อยอดให้กับตัวเองคุณรู้โลกกว้างหมอว่านะคะตรงนี้ ช่วงนี้อะไรมันดีไปหมดเลยไม่รู้จะพูดยังไงนะคะมันดีอะเนาะตรงนี้นะคะ หมอขอสรุปสุดท้ายและแนะนำดีกว่าราศีกันดีไพ่คุณนะคะ คุณเป็นคนมีเซนส์นะคะเป็นคนมีลางสังหรณ์แม่นยำบางคนสนใจในศาสตร์หมอดูคุณเรียนรู้ได้นะคะ8เหรียญเห็นไหมคะขึ้นมาคุณมีช่องทางการทำมาหากินหลายช่องทางมีคนมาง้อเราด้วยนะคะไพ่ตรงนี้คือ ทุกสิ่งทุกอย่างถ้ามันแย่มาก่อนดวงคุณมันจะเริ่มปรับไปในทางที่ดีขึ้นดีมากดีน้อยมันขึ้นอยู่กับดวงของใครของมันนะคะ นะคะตรงนี้ The World นะคะ โอ้ไพ่ใต้สำหรับเป็น10เหรียญ นะคะมีโอกาสมีบ้านหรือได้ต่อเติมบ้านหรือบางคนรอขายที่ขายทางมีโอกาสนะหรือได้เงินก้อนใหญ่ นะคะหรือคุณประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณทำในธุรกิจที่คุณทำมีช่องทางการทำเงินหลายช่องทางถ้าเป็นงานเด่นมากๆเงินก็เด่นถ้าความรักโสดมีโอกาสได้พบเจอความรักของคุณนะคะ True Love นะ แต่ถ้าใครมีปัญหาหมอไม่รู้ว่าทำไมมีคนมาง้อคุณแต่มันขึ้นอยู่กับคุณจะตัดสินใจแล้วล่ะค่ะ ขอบคุณมากมายราศีกันลัคนากันอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดที่หมอมินทำคลิปนะคะถ้าดูดวงส่วนตัว ID ไลน์ของหมออยู่ใต้คลิปนี้แอดไลน์นะคะถ้าเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้นะคะสวัสดีค่ะ